ครับผมเอาแล้วคันแรกคันแรกคันแรก อยู่ครับผม มาดูกันแต้มแรกปลาอะไรโอ้ดินดินอย่างนี้ปลานิลครับผม มาแล้วครับผม โอ้แต้มแรกเลยครับผม เอ้ย แต้มแรกครับผมไซส์งามเลยครับโอ้โหหลุดพอดีเลย ดีนะหลุดในกระชัง ครับ แต้มแรกครับผม สวยๆเลย กระชังจุ่มน้ำแล้ว ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับผม แล้วก็ขอสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับผมช่างน้อย fishing นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะนะมาตกปลาคลองขุดใหม่นะครับ อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับผมก็ ซ้ำหมายเดิม อี พี ก่อนนะครับ อี พี ก่อนที่เคยมานะครับผม ตอนนี้ก็ตีเบ็ดไปแล้วครับผม เจ็ดคันครับ นะครับก็มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีแต้มใหญ่ๆสวยๆให้เพื่อนๆพี่ๆนะนะรับชมกันหรือเปล่านะครับ อ่ะวันนี้ ก็พอดีครับผมมาถึงก็เห็นขยะก็เลยเก็บขยะ ไม่รู้นะท่านใดทิ้งไว้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ครับผมก็นี่ เป็นเหยื่อน้าโอนะครับผมไปเจอที่แก่งกระจานนะก็ให้มาเทสดูนะครับผม เทสใส่ของดูครับผมเหยื่อฟุ้งฟิ้งตีแตกแดกกระจายครับผม สำหรับช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็จะขึ้น Facebook นะให้ด้วยนะครับผมก็เผื่อทักแชทหากันได้นะครับผม ก็ถุงหนึ่งก็ ห้าสิบบาทหรือสี่สิบบาทนะครับผมก็จะมีช่องทางขายใน Shopee ด้วยนะครับผมอ่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ตัวเบ็ดแล้วก็กรณีครับ ของนายพรานริมฝั่งนะครับผม อ่าตะกร้อพร้อมตกนะครับผม ก็มี เบอร์หก เป็น นี่ครับ ชินุเบอร์สองก็มีครับผมตะกร้อสำเร็จพร้อมตก ก็มีหลายเบอร์อยู่นะครับผม เบอร์หนึ่งก็มีครับผมเป็นเบ็ดชิโนะนะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับผมแต่ก็วิ่งสำเร็จพร้อมตกนะครับ นี่ ของนายพรานนะครับผม ก็ตะกร้อวิ่งพร้อมพร้อมตกได้แล้วครับก็มีตะกั่วให้ครบตะกร้อลูกบาศก์หนึ่งลูกแล้วก็ ตะขอสอง นะครับ ก็สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ก็จะขึ้น Facebook นะไว้ให้นะครับผมกับอ่าเบอร์โทรใต้นี่นะครับผม ครับนะก็ก็ส่งมาให้ถุงเริ่มเลย แล้วครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่เข้ามารับชมก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้กับช่างน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ขออภัยนะผมรถสัญจรไปสัญจรมานะครับ ก็เสียงดังหน่อยนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ยังไม่ทันได้เปิดคลิปนะผมก็ได้มาแล้วแต้มหนึ่งคันแรกเนี่ยปลานิลก็ไซส์สวยงามนะครับ เอาแล้วครับ โอ้ครับผม ปลานิลครับผมปลานิลปลานิล อุ้ยสวยงามเลยครับผม นี่นะครับผม ตัวเท่าฝ่ามือเลยครับ อืมนิดเดียวจะขาดละ อุ้ยเอาแล้วเหรอ <laughs> มาแล้วครับปลานิล แต้ม แต้มสามแล้วครับเช้านี้เอาการเลย โอ้ สวยงามเลยครับผม ชักเกอร์ <laughs> กำลังกินข้าวอร่อยเลยครับผมชักเกอร์มาเลยครับ ปลาอะไร ปลาตะเพียน นี่ครับผมสวยงามครับ กำลังจะล้างจานพอดีเลย <laughs> ครับ โอ้โห ครับท่านผู้ชม ดูครับ ใช้งานจริงๆครับ ครับผมเต็มปากเต็มคำครับ นี่ นี่นะครับผมมาอีกแต้มหนึ่งครับ ปลาพรม ไม่ได้กดถ่ายไว้ตอนปลากินนะครับผม ครับผมสวยๆเลยครับ ครับผมปลานิลสวยงามเลยครับ ปลาสร้อยนะครับผม นี่ครับผมปลาสร้อยที่ตีเหยื่อไปนะครับเหยื่อยังไม่แตกเลย ปลาตะเพียนครับผม นี่นะครับ ปลาตะเพียน นางฟ้ามาอีกแล้วครับ นี่ครับ นางฟ้าแห่งคลองขุดใหม่ครับผม อ่า แกครับผม ตะเพียนทอง โอ้โหข้างในก่อนวะ โอ้ดาวฟ้าใหญ่ครับผม โอ้ต้องตักครับตัวนี้ โอ้ย เอาขวาใช้ใหญ่จริงครับผมนี่ ดูครับ นี่ครับผม ดูฝ่ามือนะ ดูเทียบดู ยอดดำเลี่ยมเลยตัว เทียบดูฝ่ามือนะครับผม โอ้โหเยี่ยมจริง มาแล้วครับผม เมื่อกี้ผมคิดว่าไม่ใช่ตัวนี้แหละครับคันกดตุ้งๆเลยอ่ะ ไม่ใช่หมอตะกับนะ กดตุ้งๆๆเลยอ่ะ มาแล้วครับผมใสสวยเลยครับผม นี่ครับอุ้ย ไม่ทัน เสียดายเลยครับผม นี่นะครับผม เทคนิคการลืมเม็ดโฟม ไม่ได้ซื้อด้วยนะครับผม พอดี ไปขอนานอาที่ตกอยู่ตรงนู้นครับผม ก็ใจดีให้เม็ดโฟมมาครับผม มาแล้วครับ <laughs> ก่อคีบก่อท้องมาด้วยเลยครับผม ปลากระมังครับผม <laughs> ก่อคีบก่อท้องมาด้วย โอ้ อืมใสสวยงามเลยครับผม นี่นะครับผมใสสวยงามเลย อันนี้สวยงามเลยครับ ยังจังเลยครับผม จากที่หลุดปลานิลอันนี้เราก็คิดว่าเป็นปลานิลที่ไหนได้ครับ ชักเกอร์ปีศาจ นี่ครับผม ไม่กล้าออกตัวกลัวขาดกลัวร่วง นี่ครับ เห็นป่ะครับ ใสสวยครับผม ครับผม แต้มหนึ่งครับ นางฟ้า มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับปลานิล นี่ครับ นี่ครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับ ผมปลานิลครับ นี่นะครับ ปลาตะเพียนใหญ่ครับผม ครับมาอีกแต้มหนึ่งครับ ปลานิล ก็โอเคครับผม สำหรับวันนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายคลิปของการตกปลาคลองขุดใหม่แล้วนะครับผม อ่าตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบสองนาทีนะครับผม สู้กันมาเกือบ ค่อนวันละเออ เต็มวันแล้วครับผม วันนี้ก็มาสรุปผลงานกันนะครับผมวันนี้เรา ได้แต้มเยอะน้อยมากน้อยเท่าไหร่ เรามาสรุปผลงานกันนะครับผม ผลประกอบการเราวันนี้ ผลประกอบการของเราวันนี้ ครับ นี่ครับผมประกอบการของเราวันนี้ ก็นิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามตัวครับผมพอดีอีกตัวหนึ่ง ตายครับฟิตไว้ฟิตไว้อยู่นะครับผม นี่ครับตัวนี้ ใสสวยเลยครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช่างน้อยนะครับผม ครับผมก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่างน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะติดตามรับชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ